สวัสดีครับผมพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต๋อมอีสานแท้เมืองน้ำดำครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดขมเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ป่ากฐินณรงค์ครับ หาไปเรื่อยๆครับ ว่าสิหาไปนำป่ายูคานำพี่น้อง ได้ยินข่าวเห็ดขมออกครับ ให้สาวไก่ตัดตีนเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นแล้วดอกหนึ่งครับ ครับผม อยู่ริมหนองพี่น้อง ครับหาไปนำกันครับพี่น้อง
อืม
ได้ดอกน้อยๆ งั้นเพิ่นมาหาก่อนแล้วบ่ ดอกหนึ่งครับ ครับพี่น้อง ครับดอกหนึ่ง ยังเป็นจุ่มอยู่ครับ นะครับ ครับ จีน้อยๆ
หัวหลุดซ้ำ หัวหลุดไว
ครับผมพี่น้อง ดอกสวยๆครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง หิมหนองครับผม เออ กกขาเพิ่น สวยๆครับพี่น้อง ก็ได้เก็บไปเรื่อยครับ นอนอยู่ซั่นเนาะ
เป็นลมเลย อุ้ย
ดอกบ่ใหญ่คือทางเพิ่นเนาะ ใหญ่บ่ทัน พี่
อืมขายาวๆ
ไปเรื่อยๆครับผม ครับผมดอกหนึ่งพี่น้อง
เอ๊ะ ว่าดอกสองดอก
เป็นได้แต่ดอกเท่านี้กับได้การนี่ครับ ครับดอกหนึ่งพี่น้อง บ่เอาบ่ เห็ดบ่ใหญ่ไหมพี่น้อง จักอิหยังบุนี่มากินขาเพิ่นครับพี่น้องดอกหนึ่ง ขาใหญ่อยู่พี่น้อง ดอกหนึ่ง ครับ
หอยทาก
หอยทาก เกาะมานำกับพ้องกัน
อืม ขาใหญ่ๆ
ดอกใหญ่ๆงามๆจั่งซี้ไคอยู่พี่น้อง ครับดอกหนึ่ง
ถอน
ดอกหนึ่งครับ
ขายาว เอาไว้ใบไม้ปกใบไม้หนาเนาะ
แม่น เห็ดผึ้งขายาว <laughs> ดอกหนึ่งครับ
จ้ะ ไป
ดอกหนึ่งครับ สะสม
ขาวๆ
เงาอยู่ค่ะ <laughs> จกเอาพี่น้อง
อืม
สามดอก ครับผมหนึ่งดอกสองดอก
สองดอก
ครับพี่น้อง หนึ่งดอก
พอได้แกงตื่มกัน ไม่ตกนี่แหละนะ
ครับพี่น้อง
ขายาว
เห็ดขมบ้านบ่าวต๋อมหายากยากพี่น้อง คนหาหลายครับ นี่หนึ่งดอก ครับพี่น้องดอกหนึ่ง
โอ้หอยทากกิน ขอแบ่งกัน
<laughs> ครับผม ตัวห้อยแมงเจาะเนาะ
แม่น
พี่น้อง สองดอก เด็ดเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับดอกหนึ่ง นะครับมีแต่จังสีล่ะพี่น้อง
น่าสงสารนี่ดิพุ่นน่ะ แม่ง
เหลือเหลือหอยพี่น้อง
แกงก็เออ แบ่งกันกิน สองดอกจ้า ดอกงามๆเลยพี่น้อง อุ้ยขาขาดซ้ำขาหลุด จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆเลยจ้ะพี่น้อง สองดอกตัวนี้ จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ จ้ะพี่น้อง กำลังออกจ้ะเห็ดกำลังออก อันที่ไปเก็บอยู่ป่าอั่นเมื่อกี้นี่เอาให้ยาย เอาให้ยายแล้วจ้ะ ได้แกงน้อยหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นก็เลยเอาหมกหน่อไม้ให้จ้ะ ก็เลยมาเก็บใหม่อยู่ป่านี่เนาะพี่น้อง เอาให้เพิ่นแกงจ้ะ เพิ่นก็เลยเอาหมกหน่อไม้ให้สองหมกจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดปวกพี่น้อง แต่ว่ามีดอกเดียวจ้ะ อึบ อื้อ อืม
ลูกค้าไง
บ่เห็นเป็นหมู่เลยเนาะ นี่ มีดอกเดียวจ้ะ เกิดอยู่ป่ายูคา ดอกหนึ่งจ้ะ กำลังเป็นจีจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
จีน้อย หัวหลุด อืม
จ้ะพี่น้องสามดอกอยู่ข้างคูหนอง
ต้นดอก อืมห้อยห้อยเกือบคนละมาเลย ยอมเอา บ่เห็นมันสินี่
ติดหนองเลยจ้ะนี่ <laughs> อีกดอกหนึ่งเลย
ห้าไม่ยอมเกือบ ห้าเกือบเลย
มาบ่ทันเพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นมาเอาก่อน มาเอาแล้วจ้ะ อ่ะอยู่ติดหนอง ป่ายูคาจ้ะ เรามาป่าใหม่แล้วจ้ะ
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยอยากได้แต่จังสีนะจะไปหาใส่
พู้น ดอกหนึ่ง เห็นบ่พู้น อืม เห็นบ่
อืมดอกน้อยๆบ่
อืม
ครับดอกหนึ่ง
ดีๆก็โทรศัพท์ตื่นเข้าได้ไง ตัดว่าอันนี้
ครับพี่น้อง กินคางคู่น้องนี่แหละพี่น้อง เป็น
จีน้อย
ให้ก็เจ้าเหยียบ
พี่น้องก็จะเหยียบเห็ดหมุนแอบแงบ ดอกนึงจ้ะ หัวรุดไว้ไว้พี่น้อง
ดอกมันแข็ง
ดอกนึงจ้ะ ให้พี่น้องข้างคู่น้องจ้ะ พี่บ่าวตอมลงเก็บเอา ดอกงามบ่ เดี๋ยวนะ จ้ะโอ้ดอกงามๆเลยมางามค่ะเถอะพี่น้อง อยู่ข้างน้องบ่เฮือคือได้งาม
เนี่ยเล่นเอ็นอยู่
นะ ว้า
<laughs>
ข้างน้องจ้ะ จ้าพี่น้องมา มาเริ่มเทิมเลย โอ้งามคักงามคัก งามคักพี่น้องมา นั่นน่ะ จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งงามๆเลยจ้ะ อืม ตัวน่ะ ไงคะขาวจั๊วะ
อีกข้างนึงข้างอีกก็มีเด้
จะดอกหนึ่ง
โอ้งามครับ
อ๋อพี่น้องมาเบิ่งโอ้มาเบิ่งซอยสาวไก่ได้ดิ อ๋อพี่น้องเบิ่ง บ่เคยบ่เคยพ้อจักเที่ยเด้อพี่น้องเด้อถึงสิเด้อพูน่ะเบิ่งนี่
โอ้หัวหลุด
กกขาใหญ่ พูน่ะ โอ้ยวางก่อน
โอ้
อ๋องามคักเบิ่งนี่
หัวหลุดแล้วเพิ่นนี่
อ๋อสักก็เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วเบิ่ง
ที่ทางน้อง
จีเพิ่นจ้ะ
เห็นแล้วบ่
โอ้เพิ่นกรอบแล้วก็หัวขาดนี่พี่น้อง ตุ๊กตาล้มลุก โอ้นะ
เฮ้
นี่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 ดอก ดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
อ๋อ
โอ้แม่นมาก่อนเพิ่นเช้าเนาะ
จ้ะ เอาพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยอยู่ในน้ำเลย
โอ้ โอ้บ่าวตอมไปเอาในน้ำพุ่นจ้ะ ในน้ำ
ดอกงาม
พุ่นน่ะ จ้ะพี่น้อง โอ้ยสวย เพิ่นออกล่ามมาใส่กอหญ้าเด้อพี่น้อง ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องเห็ดก็สิถมบัดหมกหน่อไม้สาวไก่สิบ่ยากากซากอยู่บ่เนาะบัดนี้ ตาพี่น้อง ป่าหญ้า จ้ะพี่น้องอยู่ในป่าน้ำหยังบุ
ต้นบักน้ำแทง
เออเพิ่นเน่าแล้ว เสียซะ จ้ะพี่น้อง โอ้โห ขาหัก อืม จ้ะพี่น้องสองดอก เออมันอยู่ในน้ำ อยู่ในป่าน้ำ
น้ำเล็บแมว เป็นกอดกอดต้นไม้เอาเลยแบบ
พี่น้องก็ เดี๋ยวสักไข่เอาตัวดอกนี้ ดอกนี้ก้อนนี้ เอาให้บ่าวตอมเก็บนะ
กอดต้นไม้เอาพี่น้องตบน้อง
อยู่ข้างซ้าย โอ้ยพี่น้องเบิ่ง โอ้ย อึบ
เบิดแล้วครับ
อืม อืมข้างน้องเลยอย่าจื้อ จ้ะพี่น้อง อ้าวหมกหน่อไม้สาวไก่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ข้างเห็นไข่ โอ้ไข่บักใหญ่เลย
โอ้ เนาะ
เดี๋ยว พี่น้อง อืม
โอ้ยดอกสีคือจังพี่หลายอยู่เด้
ดอกนึงจ้ะ
พี่น้อง
เอา มาที่นี่เอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
พี่พี่พี่
เอาลูกกันนี่ละเห็นดอก เอาหอยว่าตอมอันเก็บด้วยพี่น้อง เพราะว่า พี่ดอกนึง
เอาดอกนี้กัน เอาทั้งล่างก่อนพี่น้องพี่
โอ้ย มือกล้องลงไปบ่ฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย สั่น
ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามานำ อยู่รถ มันสิบ่มีเนาะ
มันสิบ่มีเพราะว่าโตนเก็บ <laughs> ตอมย่างไก่เฮ็ดพี่น้อง ดอกบักงามนึง จ้ะพี่น้อง โอ้มันอยู่เพิ่นเกิด กอหญ้า จ้ะนี่มีดอกนึง พี่กันพี่น้อง โอ้สาวไก่เหยียบเห็ดดอกพี่น้องเลย นี่จ้ะดอก
โอ้ เกิดเป็นหมู่อยู่ตัวนี้
นั่นนั่นนั่นเอานะ มันมาเรื่อยๆนะ
กำลังขึ้นเนาะ
กำลังขึ้นเพราะว่าแดดกำลังออก พี่เบิ่งป่าหญ้าหม้องนั้นดู
พู้นพู้นอยู่เหงาอยู่แค่
เห็นอยู่อั่น นี่พี่น้อง โอ้พี่พี่พี่
หัวเสียบเด้อ
หัวเสียบอีหลีล่ะนี่ อึบ อึบ อืม อืม อืมแล้วก็บ่เอา
อืมมึงนี่
เบิ่งก็จั่งมาเบิ่ง
โอ้ย
สมบูรณ์คัก
แต่สะอ่อนพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นอยู่ใกล้หนองเนาะ เพิ่นก็เลยสมบูรณ์ นี่นี่ดอกไม้
ดีดี โอ้ยบ่ได้ขา
อืม
ครับผมพี่น้อง บ่าวต๋อมก็ได้กลับมาฮอดเรือนแล้วครับ รอบแรกก็เอาให้ยายเอาไว้แกงกินเนาะครับเนาะ ครับ สรุปผลงานกันครับผม นี่ครับผมพี่น้อง จะดอกใหญ่อยู่ครับ ดอกใหญ่ดอกงามอยู่ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อต่อต่อไปครับผม ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ